นี่ของแท้นะเพื่อนนะ เขาจะขาย10 ปอนด์ต่อหรือ8 ปอนด์ น้องไม้ชอบจอยก็ใส่ได้อย่างเงี้ยนะ เหมือนคุณหญิงย่าดีอะ เนี่ย มัดพอผมไปทำงานไปทำไอ้นี่เนาะ ไปไอ้ ทำสวนเพื่อนเออนี่ มันบานดิ <laughs> ใส่แล้วมันบานดีเพื่อน ใส่แล้วเหมือนหมอลำดีชอบจอยชอบ สวัสดีช่วงเช้าเช้า ตอนนี้ก็ประมาณ6:30นะเพื่อนๆนะ แต่สว่างมาก ร้อนละ เริ่มร้อนละจอยจะให้ดูลูกพรุม ลูกพรุมลูกพลัมอู้สุกเพื่อนๆเอ้ย แต่มันจอยจะรอให้มันสุกทีเดียว สีแดงทีเดียวหมดอะ ถึงจะเก็บ แต่ไม่รู้ว่ามันจะแดงทีเดียวหมดไหม เนี่ย ช่ำๆจ้ะ เนี่ย เริ่มสุกไง ผลไม้ที่ปลูกเองในกระถาง เช้าๆตื่นมาก็อย่างนี้แหละเพื่อนๆถ่ายเพื่อนๆได้เห็น ผลไม้ ผึ้ง บินว่อนมาเชียว ตรงนั้นมันฉ่ำละนะมันออกสีม่วงละมันฉ่ำแล้วจ้ะนะ มันสีม่วงขนาดนั้นมันฉ่ำละ มันจะย้อนแสงจอยขี้เกียจถ่ายย้อนแสงมัน ภาพไม่สวยเพื่อนๆนี่ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม <laughs> ถามก่อนเนาะเอ้ยเนาะเขาก็เห็นนั่นแหละถ่ายจี้ขนาดเนี้ย ไม่เห็นก็คงเป็นไปไม่ได้อะ นี่ สายๆมานี่จอยจะไปคาบูเซลนะเพื่อนๆนะที่ยอร์ก พี่แอนดี้จะไปวิ่งจอยก็จะเดินไปหาดูของนั่นแหละจ้ะ อันนี้ก็แอปเปิล แอปเปิล หรือแอปเปิลนั่นแหละ นะ มุมเดิมๆเช้าๆมาก็จะให้เห็นแต่อย่างเงี้ยเพื่อนๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนรอบสอง ตอนนี้จอยมายอร์กจ้ะนะมา คาบูเซลที่ยอร์กจ้ะ เพราะว่าพี่แอนดี้วิ่งไงจอยก็เลยมาดูคาบูเซล วันนี้เพราะว่ารอบที่แล้วมา ฝนมันตกเนาะของมันก็เลยไม่ค่อยมี แต่วันนี้แดดดีจ้ะอาจจะมีของเยอะ จอยก็จะมาหาดูของที่ว่าอยากได้นั่นแหละ คนก็เดินตามหลัง ตั้งแต่จะไปคาบูเซลเหมือนกันนะเพื่อนๆป้าจ้ะไปถึงนู่นค่อยดูกัน ด้านหลังนี่ก็คือสนามแข่งม้านะเพื่อนๆนะ อันนี้ทางเข้าสำหรับ VIP จ้ะ สำหรับ VIP ที่เข้าไปชมเนาะ ถึงแล้วจ้ะเพื่อนๆคาบูเซล วันนี้คนเยอะมาก แดดดีไง แดดดีก็จะมีคนมาเยอะอย่างนี้แหละจ้ะ แล้วก็เขาจะมีข้างในไอ้ horse race ไอ้ race course เนี่ย เกี่ยวกับพวกค่ะ พวกสแตมป์พวกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆเดี๋ยวจอยจะพาเข้าไปดู คนเยอะนะ อู้มีปลาปักเป้าด้วย ปลาปักเป้าฮะ รู้จักปลาปักเป้าไหม นะ
You know, and they buy this stuff, and it,
It's a real thing.
They're blowfish, aren't they?
Oh yeah. Look very nice.
Yeah.
เพื่อนๆ คนเยอะมากจ้ะนะ ไม่รู้จะซื้ออะไร ของเยอะจริงๆ โซนดอกไม้ ก็จะเพื่อนๆ คนเยอะเยอะ จอยก็ไม่ค่อยกล้าถ่ายเขานะเพื่อนๆนะ เพราะว่าไปจี้เขาไม่ได้จ้ะ เดินไปเรื่อยๆ เยอะอยู่แต่ว่าจอยไม่กล้าถ่าย ของเขาก็เยอะนะเพื่อนๆนะ ก็มีทั้งถูกทั้งแพง ของแบบนะ มันมีหลายราคาจ้ะ มีของแบรนด์เนมจอยก็ได้ของแบรนด์เนมไป นี่อย่างเงี้ย แก้วอย่างเงี้ยเขาขาย จอยไม่กล้าเอากล้องไปถ่ายมากเพื่อนๆคนเขาเดินไปเดินมาเขามองมันแบบแปลกๆจ้ะนะ กลัวเขาแบบว่าเอาจอยก็เลยเลือกที่จะถ่ายตรงที่ไหนตรงที่ว่าเขา คนไม่เยอะอะตรงไหนคนเยอะๆเขามองขนาดแม่ค้าเขาเห็นเราเดินเขายังมองกันเลย ก็เหมือนก็ เปิดรถขายของนั่นแหละเพื่อนๆขายของไอ้เนี่ยนั่นแหละ
Yeah.
เนี่ยจ้ะคนเขาก็เยอะ ของเก่าเยอะจ้ะ จ้ะคนก็เยอะ มันมีสองฝั่งนะเพื่อนๆนะอันนี้ของเก่า ของเก่าของแก่ คนเยอะ จอยก็ไม่ค่อยกล้าถ่ายเขานะเพื่อนๆนะ คือคนเยอะมาก คนเยอะเยอะไม่ค่อยกล้าถ่ายเขา เพราะว่าคนเขาเดินอ่ะ แล้วเขาเห็นเราถ่ายเขาก็มองกันไง จอยก็ได้ต้นไม้มาด้วยเนี่ย ดอกไม้ รถก็เยอะจ้ะ เดินต้องระวัง นู่น คือเขาก็ยังไม่เก็บนะ เขาเก็บสายๆกันนู่นจ้ะ ประมาณสัก11หรือประมาณเที่ยงอ่ะ ไป ก็ประมาณนี้แหละ เขาปิดนะเพื่อนๆ เพราะวันนี้มันแดดดีไง บางคนก็มาสายเนาะ มาซื้อของสายๆอ่ะเนี่ย อันนี้คือ คาบูเซลที่ยอร์กจ้ะ คาบูเซล จอยเดินทุกเวียนหัวมันใหญ่มาก เดินจะแบบ มันไม่รู้จะซื้ออะไรเพื่อนๆมันไม่รู้จะซื้ออะไร แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็มีทั้งถูกทั้งแพง มีทั้งของใหม่ของเก่าของมือสอง เครื่องใช้ภายในบ้านของตกแต่งบ้านเสื้อผ้ารองเท้าทุกอย่างจ้ะ สากกระเบือยัน นั่นแหละ ยันเรือรบแหละ จอยเข้ามานั่งในนี้ก่อน ยืนในนี้ ร้อนคักเพื่อนๆร้อนจริงๆ ร้อนจะแบบว่า เหนื่อยอะ ได้ดอกไม้มาเนี่ยไปปลูกเนี่ยเขาบอกว่ามันจะกลับคืน กลับไอ้เขาเรียกนะฟื้นคืนชีพอยู่ หน้าหนาวตายหน้าร้อนกลับคืนมาอีกอะนะเขาบอกงี้ วันนี้รถเยอะรถเยอะไม่รู้เขามีอะไรกันมั่งวันนี้พี่แอนดี้ไม่ได้มาจอดตรงนี้นะเพื่อนๆนะจอดไกลอยู่ จอดอีกฟากฝั่งนึงอะไม่รู้ไกลเหลือเกินจอดอะ <laughs> บ่น บ่นร้อนแล้วบ่นใหญ่เลยบ่นผัวใหญ่เลย ใครบอกใครสอนให้ไปจอดซะไกลขนาดนั้นอะ นี่แหละเดินดูถนนไป นะ ร้อนร้อนมาอาละวาดละตอนนี้ฟาดงวงฟาดงางเหมือนงัวก็เหมือนช้างกำลังตกมันแล้วเพื่อนๆร้อนมาเนาะ ร้อนมากๆก็ตกมันงี้แหละ บ่นเลย ไปจอดไกลเหลือเกิน ไม่รู้ว่าเราขาสั้นอยู่ ตรงนี้มันจอดไม่ได้แล้วเขามาจอดกันเต็มเขามีการขายพวกสแตมป์ สมัยก่อนแล้วก็พวกเหรียญสมัยก่อนด้วยจ้ะเนี่ยในที่แข่งม้าเนี่ย ไปเดินไป ภูมิใจได้ดอกไม้ไปเนี่ย ได้ชุดเดรสมา2ชุดจะบอกให้แล้วก็ไอ้ผ้าพันคอมา1อันแต่เป็นของชาแนลไง นะของชาแนล จาก10ปอนด์ต่อได้เหลือ8ปอนด์เพื่อนต่อเขา เดี๋ยวรีวิวให้ดูถึงบ้านก่อนตอนนี้ รีวิวไม่ได้หรอก ร้อนอยู่ นี่จากสถานที่แห่งนี้ก็ที่แข่งม้านะเพื่อนๆนะ แข่งม้าจากทุกมุมของอังกฤษเขาก็จะมารวมตัวแข่งม้าในนี้แหละ จอยก็เคยมาครั้งหนึ่ง งานแข่งม้า หัวหน้าแอนดี้ก็จัดให้ตอนที่แอนดี้ทำงานเกี่ยวกับโทรคอมอ่ะเพื่อนๆนะ เมื่อก่อนบริษัทโทรคอมอ่ะ บริษัท นะบางทีเสียงจอยอาจจะแบบ เขาเรียกอะไรนะ พูดไม่ชัดอ่ะเพื่อนๆลิ้นไก่สั้นลิ้นแข็งเงี้ย คนเขาก็ หยุดวิ่งกันละวิ่งเสร็จกันละ ไปไปไป เดินไปจ้ะ นู่นเพียนที่จอดรอตรงนู้น จอดรอจอยไกลอยู่ งวดเนี้ย เนี่ย เดินหอบอยู่เนี่ย ร้อนมันหอบเพราะร้อนเนี่ยเพื่อนๆคอแห้งด้วย จะรีบกลับไปนั่งในรถแล้วดื่มน้ำซื้อดอกไม้มาด้วยกดอกไม้เหี่ยวมากเลยเนี่ย ช้ำละเดินเวี่ยงไปเวี่ยงมา ดอกไม้จอยฮะ เหี่ยว โอ้อากาศ อยู่ในร่มก็เย็นอยู่หรอก แต่เดินผ่านแดดนี่โอ้ยังกับ ไม่ยังกับนรกเลย ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินเลยเนี่ยกลับไปจะหาอะไรกินสักหน่อยเพื่อนเอ้ยไม่รู้จะทำอะไรกิน นั่ง แท็กหาผู้สาวอยู่นะเพียนดิฮะ <laughs> แท็กหาใครไม่รู้แหละ แท็กหาผู้สาวไปก่อนฮะ อาจจะแท็กหาผู้สาวขาเลาะอะฮะ แม่เขาอะ แม่พี่อันนี้ก็บ้านคนนะเพื่อนๆนะ หย่อมเนี้ยบ้านเขาทางนั้นไปถ่ายบ้านไม่ได้ ในนี้เขาก็มีกิจกรรมเยอะแยะนะ ก็เหมือนกับสวนหลวงแหละดูๆไปแล้วก็เหมือนกับสวนหลวงอะ เหมือนกับสวนหลวงบ้านเราอะ มีคนมาเตะฟุตบอลเล่นโยคะอย่างเงี้ย นู่นพี่แอนดี้นู่นนู่น เดินออกมาละ หา เดินออกที่ไหนล่ะไปคุยกับใครก็ไม่รู้ นู่นเดินยืนใต้ร่มไม้นู่น เห็นไหม วันนี้ไม่ใช่เสื้อแดงนะเสื้อดำวันเนี้ย ยืนอ่านข้อความกิ๊กเยอะ จัดการให้ เดินไปรับเมียนี่ ยืนคุยกับกิ๊กนั่นเจ้าถิ่นนะเดิน หน้า ด่างมาเคีย เห็นไหม <laughs> เจ้าถิ่น มันอาศัยอยู่แถวนี้มันก็เป็นเจ้าถิ่นแล้วนะเมียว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 นะ เห็นไหมเพื่อนเจ้าถิ่น ดมหญ้าอยู่ ยืน เคยไปรับอะ บ่นเลย
Hello.
เออน่ะเห็นไหมตอบพอไหมเพื่อน ว่าไง ว่ายังไง
Fastest for over 3 years.
ไม่เลยนั่นแหละดีแล้วแหละวิ่งเร็ว
Yeah.
เออ
You all right?
ไฟ hot ดิ ร้อน นี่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 
It is very warm, isn't it?
darling ลูกปอดได้ก็
Where did you come away them from?
I'm not ขโมย buy £1.50 จะ
<laughs> From somebody's garden.
No, people sell everything in there
All right, plants. Stop, yeah?
เออชอบอยู่
Go on then. I've got to get to work.
ไป นั่นไงที่จอยหมายถึงก็เขาจะเล่นฟุตบอลกันเล่นคริกเก็ตกันเล่นนู่นเล่นนี่กันจากกิจกรรมเหมือนสวนหลวงนั่นแหละ ก็จะ กลับบ้านกันทีนี้ ถึงบ้านแล้วจ้ะเพื่อนๆ แวะห้างซื้ออาหารด้วย จะรีวิวให้ดูว่าจอยซื้ออะไรมาจากคาบูเซล จอยชอบเสื้อแบบเนี้ย เนี่ยตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยจอยชอบ จอยเป็นคนที่ชอบอะไรแบบนี้นะเพื่อนๆนะ เห็นจอยทำไมชอบใส่แต่เสื้อผ้าแบบเสื้อยีนอะไรอย่างเงี้ยจอยชอบ เนี่ย ใส่อย่างเงี้ยชอบ อะไรใหญ่ๆอย่างเงี้ยจอยชอบจ้ะ อันนี้ตัวละ2 ปอนด์จ้ะนะ2 ปอนด์ อันเนี้ย2 ปอนด์จอยเลยซื้อมา ไม่รู้ของยี่ห้ออะไร แต่ว่ามันสบายดีจอยชอบสไตล์อะไรแบบ อย่างเงี้ย นะไม่มีกระเป๋าหรอกจ้ะมันก็จะสไตล์อย่างเงี้ย ชอบไง ก็จะซัก อ่ะวางไว้ตรงนี้ก็เดี๋ยวซัก แล้วก็ไปได้ชุดอันนี้มันแพงอยู่จ้ะนะมันของเออะไรนะ มันร้านไอ้ เขามียี่ห้อแต่เขาเดินเนี่ย มันเขาเรียกอะไรนะ จอยก็จำไม่ได้เพื่อนๆแต่รู้ว่ามันแพงไงชุดหนึ่งชุดหนึ่งอะนะอันนี้ไซส์16นะเขาจะขาย10 ปอนด์เพื่อนๆชุดนี้มันประมาณ100 กว่าปอนด์อะจอยเคยเห็นในร้านจอยเลยไปซื้อมาเป็นชุดเดรสจ้ะเนี่ยแค่ไซส์16เพราะว่าถ้าจอยซื้อไซส์เล็กๆมามันติดหน้าอกจอยไงจอยต้องซื้อแบบใหญ่ๆมาอย่างเงี้ย นะแล้วก็ จอยต่อเขาได้ จอยต่อเขาได้เหลือ8 ปอนด์จ้ะนะ จอยอย่างเงี้ย เห็นไหมขนาดเพื่อนๆเห็นตัวใหญ่ๆแล้วใช่ไหมมันจะมาคับตรงนี้จอยพอดีเลยเนี่ยตรงเนี้ยนะมันก็จะประมาณนี้แต่เป็นชุดแบบ ชุดเดรสอะ ชุด summer อะเพื่อนๆนะ ก็ชอบไง มันบานดิ ใส่แล้วมันบานดีเพื่อนใส่แล้วเหมือนหมอลำดีชอบจอยชอบ อันเนี้ยจากที่เขาจะขาย10เหลือต่อเขาเหลือ8อันนี้ ที่แรกอ่ะเขาจะขาย10เหมือนกัน อันนี้ก็แพงเหมือนกันอะไรลอนดอนลอนดอนนะเนี่ย ทีนี้ไปติเขาว่ามันมีรูเนี่ยเห็นไหม เขาเลยลดให้ จาก10เหลือ5อย่างเงี้ย ไซส์ใหญ่เหมือนกันเนี่ย จอยถึงบอกไงจะซื้ออะไรเนี่ยจอยต้องซื้อแบบตัวใหญ่ๆเอาไว้เพราะอะไรรู้ไหมอันนี้มันที่เห็นใหญ่ๆเพราะอะไรรู้ไหม มัน ใส่เสื้อ2-3ตัวเพื่อนๆอย่างเงี้ย แล้วก็จะรัดอย่างเงี้ยก็จะเป็นชุดเดรสเหมือนกันนะ เนี่ย อันนี้มันบอกว่าไซส์เท่าไหร่เนี่ยไซส์16เหมือนกันทำไมมันดูตัวเล็กจังไง เนี่ย ชอบไง ซื้อมาเหมือนกัน แล้วก็ไปได้ อันนี้ของแท้นะเพื่อนนะ เขาจะขาย10ปอนด์ต่อหรือ8ปอนด์ ซื้อมาตัวเองไม่ค่อยได้ใช้หรอกน้องไม้ก็ชอบไง ชาแนลน้องไม้ชอบจอยก็ใส่ได้อย่างเงี้ยนะ เหมือนคุณหญิงย่าดีอะ เนี่ย มัดพอผมไปทำงานไปทำไอ้นี่เนาะ ไปไอ้ ทำสวนเพื่อนเออนี่8ปอนด์ อันนี้ก็ เสื้อจาก3ปอนด์อันนี้ยังใหม่อยู่ ชอบอย่างเงี้ยพอ กับการรีวิวไอ้ตรงนั้นอันนี้ขนมปังจ้ะ มาทำเบอร์เกอร์เพื่อนที่ซื้อมาของพวกนี้ก็แพงนะเพื่อนๆนะของแพง กินไม่ต้องอ่านหรอกแพง อันนี้ก็ปอนด์กว่าเกือบ2ปอนด์ หมี่จ้ะเส้นหมี่อร่อยนุ่มเดียวเหนียวนุ่มดีตับจ้ะจะมาทำลาบ ตับ อันนี้ก็ olive จ้ะนะลูก olive ดองน้องแอนชอบ แฮมจ้ะเอาแบบเร็วๆนะ เอาแบบเร็วๆนะอันนี้ หมู3ชั้นจ้ะนะ6ปอนด์41 p เนี่ย กิโลกว่าๆจ้ะ ซื้อมาไว้ของแพงหน่อยนี้เพื่อนๆเอ้ยอย่าคาดหวังอะไรจะถูกแพงทั้งนั้นแหละ หมูสับจ้ะเกือบ2อันนี้ก็หมูสับ มันไม่บอกราคาอีก อันนี้ก็นะ มันก็เกือบ2ปอนด์นะจ๊ะนะ แพงทุกอย่าง เบอร์เกอร์ beef burger พ่อใหญ่แอนดี้ อันนี้ก็หมูจ้ะหมูที่เขาหมัก เหมือน Chinese spicy Chinese อะนะ ชีสจ้ะ ชีสกินกับเบอร์เกอร์อย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้ก็ kebab stick เขียนอย่างนี้แหละ อันนี้ก็ เหมือนกับพวก herb อะจ้ะนะ พวกเครื่องเทศอะที่โรยใส่กับเบอร์เกอร์เนี่ย อันนี้ก็ขนมที่เจ้าอยากจะกิน อันนี้ก็ขนมเนี่ยเจ้าชอบตามเซเว่นตามเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเรามีเนาะ เจ้าก็ซื้อมา2ปอนด์กว่า อันนี้ก็หมี่จ้ะซื้อหมี่แม่2ห่อ มาม่ามา2ห่อ ผักกาดขาว1หัว คอแจ็คมา2ถุง อันนี้พี่แอนดี้ซื้อมาดอกกะหล่ำปี ดอกกะหล่ำปีดอกคะน้ามั้งนั่นแหละ หอมหัวใหญ่ ผักชีไม่ได้ไปสวนไงขี้เกียจไปเก็บซื้อผักชีกล้วย มะนาว นี่ ได้แค่นี้แหละ50 ปอนด์อันนี้บอก50 ปอนด์ได้แค่นี้เพื่อนเอ้ย เนี่ย อาทิตย์หนึ่งนะเนี่ยอาหารอาทิตย์หนึ่ง นี่แหละ จอยก็จะลาบหมู ใส่ตับกินกับข้าวพี่แอนดี้ไม่กินนะถ้าใส่ตับเขาจะไม่กินเขาจะถ้าไม่ใส่ตับเขาจะกินอยู่ถ้าว่าใส่ตับปุ๊บเขาจะไม่กินเลยเจ้าเนี้ย จ้ะ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆอันนี้ก็ไปทิ้งของเขาไม่ได้นะ เก็บเอาไว้ไปช้อปปิ้งงวดหลังอีกนะบ้านนี้เป็นอย่างนี้แหละถุงเต็มอยู่ หลายๆคนก็ทำอย่างนี้แหละจ้ะเพราะว่าที่ห้างเขา ไอ้นี่ไง แพงไง โอเคไงเพื่อนๆยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย